นี่แหละครับพี่น้อง อ่า อันนี้เป็นลูกอ่าอเมริกาเจ็ดเจ็ดเก้าครับนี่ แต่ว่าได้ตัวผู้ครับ นี่แม่เพิ่นครับ แม่เพิ่นเป็นอ่า ลูกกระทบครับนี่เบิ่งนะนี่แม่เพิ่น แล้วเบิ่งโตเพิ่นครับนี่ โอ้ แข้งขาดี สูงใหญ่อาดลาดกระดูกดี เบิ่งครับเบิ่งครับ นี่ผลงานอเมริกาเจ็ดเจ็ดเก้าครับพี่น้องครับนี่เบิ่ง แข้งขากระดูกแต่สีอาจจะบ่เข้มปานใดสีบ่เข้มแต่ว่า กระดูกนี่เบิ่งครับเบิ่งกระดูกครับเบิ่งกระดูกความสูงของลำโตครับ สูงไง ครับ เบิ่งครับ ตะนอกนี่ตั้งตรงดีขนาดเบิ่ง ตะนอกตั้งตรงดีครับ ถือว่าผลงานนี่ได้ออกมาดีครับอเมริกาเจ็ดเจ็ดเก้าครับลำโตก็ ค่อนข้างที่จะยาว กระดูกใหญ่ แล้วที่สำคัญคือเบิ่งครับ หน้าออกมาเป็นบามันเลยครับหูกับหูกับสันครับ หูบ่กลางใหญ่ปานใดครับ หน้าสันออกมาเลยครับ ปกติงัวแม่นี่งัว ให้ลูกออกมาก็จะยังเป็น มองว่าเป็นลูกกระทบอยู่ เดี๋ยวเบิ่งพีเพิ่นนี่หูยาวหน้าก็ออกยาวๆอย่างน้อย แต่ได้โตอเมริกาเจ็ดเจ็ดเก้านี่เฮ็ดออกมาได้ดีครับนี่ หน้าค่อนข้างที่จะหน้าสั่นหน้าเป็นบามัน ค่อนข้างที่หลายแล้ว ถือว่าได้การครับถือว่าโอเคอยู่ครับ กันจะเอามาใส่ แม่กระทบครับแม่ลูกกระทบได้การเลยครับ มีไฟป่ะนี่ ครับเบิ่งครับเบิ่งเบิ่งเบิ่งเนื้อโตเพิ่น ดีแห้งครับ เบิ่งครับ เบิ่งแม่เพิ่นครับ